ดิฉัน ยินดีเป็นอย่างมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานงานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ ด้าน ไอ ซี ที ของนักเรียนไทยและนักเรียนญี่ปุ่น หรือ Thailand Japan Student ไอ ซี ที Fair สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ความจริงทุกท่านที่กล่าวไปแล้ว ก็ได้บอกแล้วว่าความเป็นมาอย่างไรไปยังไง ความสามารถในการเป็นเจ้าภาพจัดงานของไทยนี่ก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้ว แล้วก็ความพร้อมของทาง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เชียงรายก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ทุกๆหน่วยงาน จริงๆดิฉันคงมีหน้าที่มาขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ทำให้งานนี้ จัดสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งนายกก็จะเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นงานใหญ่ เป็นงานสำคัญ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ท่านจึงเดินทางมาเป็นประธานพร้อมกับคณะรัฐมนตรีหลายกระทรวงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สิ่งที่อยากจะพูด กับพวกเราหรือสื่อมวลชนก็คือ สิ่งที่ดิฉันได้เห็นความสามารถของนักเรียน วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ที่ได้แสดงให้เห็นช่วงเดินทางก่อนที่จะมาเข้าห้องประชุมนี้ตั้งแต่กังหัน บำบัดน้ำเสียของโรงเรียน และของชุมชนที่เป็นคลองสายเดียวกันแล้วก็ผ่านมาทางโรงเรียน นักเรียนก็ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนามาจากกังหันชัยพัฒนาให้มีคุณภาพให้ต้นทุนที่ถูก แล้วก็ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำให้การบำบัดน้ำเสียได้ผลมากขึ้น แล้วสามารถควบคุมได้จากมือถือ จึงเข้ากับเหตุการณ์ของ ไอ ซี ที ที่เราจะมีการจัด งานร่วมกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม แล้วก็มาเดินดูอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกเจ็ดงาน เจ็ดผลงานของนักเรียน ดิฉันประทับใจมากที่สุด ก็คือว่าเด็กนอกจากเรียนเก่งแล้วนะคะ ถ้าไม่เก่งคงไม่ได้อยู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ เพราะว่าสอบคัดเลือกกันมาทั้งหลายจังหวัดในภาคเหนือของทุกๆจังหวัดที่มีจุฬาภรณ์ไปตั้งอยู่ก็จะรับผิดชอบนักเรียน หกถึงแปด จังหวัดใช่ไหมฮะ ตั้งอยู่ที่เชียงราย หกถึงแปด จังหวัดรอบเชียงรายก็มีสิทธิ์ที่จะมาสอบ ถ้าตั้งอยู่ มุกดาหารก็จะมีนักเรียนในจังหวัดอีสานที่มีสิทธิ์เลือกสมัครสอบ เพราะฉะนั้นนักเรียน วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ต้องสงสัยค่ะว่าเด็กเรียนเก่ง แล้วก็ที่น่าประทับใจมากที่สุดคือเก่งแล้วยังไม่พอแต่เป็นคนดี เพราะอะไร เพราะเขาคิดแก้ปัญหาที่เขาเห็น แล้วก็ใช้ความรู้ ไอ ซี ที เข้ามาช่วย ซึ่งเข้ากับเหตุการณ์ แม้กระทั่งน้องที่รำเมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ แสงไฟระยิบระยับเนี่ยนะคะ มาจาก ไอ ซี ที ค่ะ คือใช้ความรู้ มาในการรำในการออกแบบ อะไรต่างๆ แล้วก็เครื่องกังหันบำบัดน้ำเสียให้กับโรงเรียน แล้วก็ให้กับชุมชนไปในเวลาเดียวกัน แล้วทุกโครงการที่น้องทำเนี่ยนะคะ เขาจะคิดถึงปัญหาสังคมมากเลย ซึ่งดิฉัน ประทับใจจริงๆนะคะ จะคิดถึงความเครียดของเด็ก หรือว่าโรคซึมเศร้าจะทำยังไง จะทำให้เด็กที่ มีข้อมูลล้นเหลือในโลกของเทคโนโลยีจะเลือกข้อมูลที่ถูกต้องได้อย่างไร การเรียนรู้ มีโปรแกรม มีแอปที่จะให้แต่ละคนรู้ว่าจุด เด่นจุดด้อยของตัวเราเองยังไง เพื่อประโยชน์ในการทำงานในอนาคต เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ ทั้งหมดนี้นะคะ น้องเก่งวิทยาศาสตร์ เก่งเทคโนโลยีแล้ว น้องยังมีน้ำใจเป็นคนที่เป็นห่วงเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงที่ทุกข์ เกี่ยวกับเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้กระทั่งจะไปซื้อมะม่วงที่ตลาด ทำยังไงเราจะไม่เสียตังค์เสียเวลา ที่แม่ค้าบอกว่ามันหวานมันอร่อย แล้วกลับมาถึงบ้านแล้วไม่อร่อย น้องก็ใช้ความรู้ ทำเป็นแอปพลิเคชันที่มือถือ ไปถ่ายรูปมะม่วงก็จะรู้ว่าลูกนี้หวานลูกนี้ไม่หวาน เพราะว่าสอน เอ ไอ ไว้แล้ว ว่าถ้าหน้าตาอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้มันจะหวานขนาดนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ช่วย ช่วยทำให้แม่บ้านหรือชาวบ้านที่ไปซื้อของไม่ถูกหลอก แล้วก็ไม่เสียใจไม่เสียเวลาอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้อยากจะสรุปว่าน้อง วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ มีความรู้เทียบเท่ากับ ระดับสากลแน่นอน เพราะเราจัด ไอ ซี ที Thailand ญี่ปุ่นมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เห็น ไม่ว่าจะทางอีสานทางเหนือทางใต้เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็จะเก่งขึ้นทั้งคุณครูและนักเรียน อันนั้นไม่ต้องสงสัย แต่ว่าปัจจุบันนี้ จะต้องมีคุณสมบัติที่น้องๆมีใน เชียงรายนี้เป็นอย่างมากเพื่อจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์ เก่งแล้วไม่พอต้องดีด้วย อันนี้เป็นส่วนที่ดิฉันคิดว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างโรงเรียนในประเทศไทยและกับญี่ปุ่นนี้จะเพิ่ม คุณภาพในการทำงานวิจัยในการเรียนรู้ในการพัฒนานวัตกรรมโดยเริ่มจากนวัตกรรมที่แก้ปัญหาใกล้ตัวซะก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆเก่งขึ้นสูงขึ้นจนถึงของประเทศชาติในที่สุดซึ่งเราต้องการนักเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เป็น กลไกขับเคลื่อนการพัฒนา ตามนโยบายของประเทศไทยที่อยากจะเห็นคนไทย สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ ในเร็วๆนี้ที่จะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ทัน โลกแล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ด้วย จึงจะทำให้เรา มีความพร้อมที่จะต่อสู้กับโลก ที่ ฝรั่ง เขาเรียกว่า VUCA World คืออะไรคะ คือความผันผวน volatility ความไม่แน่นอน uncertainty แล้วก็ complexity คือความสลับซับซ้อน แล้วก็ ambiguity คือความคลุมเครือ ทั้งสี่โลกขณะนี้กำลังเผชิญเราอยู่ ถ้าเด็กเรารู้แต่วิชาการคงไม่เพียงพอ เด็กต้องมี ชีวิตการเรียนรู้ในห้องเรียน มีความรู้เป็นเลิศ แต่จะต้องเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันและแก้ปัญหาของชุมชนได้ อันนี้ ถ้าจะให้พูดในวันนี้กับสื่อมวลชนนะคะว่าเราประสบความสำเร็จที่เรามีโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์มีมหาเอ่อมี มหิดลวิทยานุสรณ์มีโรงเรียนห้องวิทยาศาสตร์มีอะไรต่างๆก็เพื่อให้เราทันกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้ววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนี้แหละจึงสร้างโลกที่เรียกว่า VUCA World ขึ้นมา เพราะว่ามันมีการพัฒนาไม่หยุดยั้ง แล้วก็เราไม่รู้เลยว่าการพัฒนานี้จะเร็วแค่ไหนจะด้วยความเร็วความเร่งหรือทิศทางใดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเด็กของเราให้พร้อม มีภูมิคุ้มกันที่จะเผชิญกับ VUCA World ที่นับวันแต่จะรุนแรงขึ้นทุกวันให้ได้ นี้เป็นการเตรียมเด็กของเราที่พร้อม นะคะก็อยากจะฝาก สื่อมวลชนว่าเราได้เตรียมเด็กของเราเพื่อเป็นนักวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรมอะไรต่างๆที่เทียบเท่ากับสากลแล้วเด็กของเราต้อง มีความเป็นคนดีมีวัฒนธรรมที่ดีอย่างล้านนามีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยที่สั่งสมมาเป็นร้อยๆปีเด็กจะต้องมีความพร้อมเรื่องนี้ด้วย เราถึงจะชนะเครื่องแล้วเราถึงจะชนะประเทศอื่นนั่นหมายความว่าการเรียนการสอนของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาแล้วนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตต่างๆได้ ด้วยเด็ก ของเรา ด้วยความรู้ความสามารถของครูของนักเรียนของเรา ก็อยากจะฝากว่า เราจะเก่งวิชาการแค่ไหนก็ตาม มันยังไม่เพียงพอถ้าเราไม่ได้ใช้ความรู้นั้นเพื่อประโยชน์ของสังคม ประเทศไทยก็เรียนมาแล้ว สิบห้า ปี ดิฉันขอเพิ่ม A เข้าไปที่ STEM Education เป็น STEAM S T E A M แล้วก็ดีใจมาก ดิฉันเพิ่ม A เข้าไปตัวนี้ เดี๋ยวจะอธิบายเล็กน้อยว่าคืออะไร แต่ว่า ประเทศฟินแลนด์ ที่มีการศึกษาดีที่สุดในโลก เขาก็เพิ่ม A แล้วค่ะ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ประเทศที่การศึกษาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในโลกคือฟินแลนด์ เขาก็เพิ่ม A เข้าไปใน STEM Education แล้วเช่นเดียวกัน A ของฝรั่งคือ Art of Life ศิลปะของชีวิต Art of Living ศิลปะในการอยู่กินของแต่ละประเทศ Art of Working Together ถ้าจะให้สรุปก็คือ culture and value ของแต่ละประเทศ คือวัฒนธรรมและคุณค่าของแต่ละประเทศอยู่ที่ A ตัวนี้ แต่ว่า A ของประเทศไทยมีมากกว่าของตะวันตกมาก เรามีวัฒนธรรม เรามีรากเหง้าของความเป็นไทย เรามีพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ตั้งแต่ในอดีต ที่สร้างความเจริญต่อสู้อริราชศัตรู จนประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสงบสุข มีวัฒนธรรมที่ดีงามที่คนอื่นไม่มี เช่น มีความกตัญญูกตเวทิตา มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีจิตสาธารณะสูง สิ่งต่างๆเหล่านี้ เรา หย่อนยาน เนื่องจากเราวิ่งตามฝรั่ง สเต็ม เราต้อง Science Technology Engineer Math จะต้องเอาให้เข้มข้น ซึ่งไม่มีวันที่จะตามทัน แต่เราก็ละเลยสิ่งดีงามที่เป็นตัว A ของประเทศไทย คือสมบัติทางสังคมของประเทศไทยที่มีค่ายิ่ง ที่เราละเลย เด็กเก่งจะต้องมี A ตัวนี้ใหญ่กว่าคนอื่น เด็กทุกคนจะต้องเอา A กลับมาให้ได้ เพราะฉะนั้นเรียนสเต็มไม่พอต้องเรียนสตรีมค่ะ แล้วสตรีมนี้จะชนะ เอ ไอ นะคะ ที่น้องเขาสอน เอ ไอ ให้เรียนรู้มะม่วงเนี่ยนะคะ เอ ไอ ไม่เคยยิ้มถูกไหมคะ ไม่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เขาทำตามที่เราสอนเขาเราสั่งเขา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีอารมณ์สุนทรี มีความเมตตากรุณา มีความกตัญญูกตเวทิตา เราก็ชนะ เอ ไอ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอา A ตัวใหญ่ๆนะคะน้อง ทุกคนที่เรียนสเต็มต้องเป็นสตรีมนะคะ แล้วคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะ ปลูกฝัง ให้ฝรั่งตาม A เราตามสเต็ม แต่ฝรั่งต้องตาม A ของเรา เพราะเราเก่งกว่ามากกว่าใหญ่กว่ามีมากมานานกว่า แล้วเราก็จะชนะประเทศอื่นด้วยค่ะ ก็ นี่เป็น ความหวังและความ ตั้งใจที่อยากจะส่งเสริมให้นักเรียนที่เรียนดีของประเทศไทย ชนะเครื่องและชนะประเทศอื่น จะได้นำพาประเทศเราก้าวข้ามวิกฤตต่างๆในปัจจุบันนี้และในอนาคต ฝากเรื่องสุดท้าย เรื่องประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็ ดอกเตอร์ บุริวัฒน์เนี่ยฮะก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบวกกับ coding ไปเรียนรู้ บูรณาการแปดสาระวิชาของโรงเรียนประถมมัธยมโดยใช้พื้นฐานการเกษตร เป็นตัวขับเคลื่อน แล้วด้วยการทำวิธีนี้ขณะนี้มีหลายร้อยแล้วนะคะที่ร่วมโครงการ อัจฉริยะเกษตรปราณีต คือใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็ coding บูรณาการการเรียนแปดสาระวิชา จนประสบความสำเร็จ เด็กระหว่างเรียนมีรายได้ จบแล้วมีงานทำ หรือจบแล้วเป็นผู้ประกอบการที่ทันสมัย มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันนี้ทั้งสี่อย่างนี้คือแนวโน้มของ World Education ที่ต้องการผลิตคนออกมาระหว่างเรียนมีรายได้ มีความสุขในการเรียนที่เราชอบ จบแล้วมีงานทำ เป็นผู้ประกอบการทันสมัย เป็นแนวโน้มของโลกว่าการศึกษาจบแล้ว จะต้องมีความสุขมีงานทำ หรือเป็นผู้ประกอบการที่ทันสมัยด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครับ ก็ขอฝากประเด็นต่างๆเหล่านี้ไว้กับโรงเรียนไว้กับน้องๆนักเรียนทุกคน ท่านจะเป็นคนกันกลไกขับเคลื่อนประเทศ เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆคนอื่นๆ เพราะเรามีจิตเอื้อเฟื้อเกื้อกูล อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะอ๋อเรื่องเรื่องโควิดก็เช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดเลยว่าประเทศไทยที่ได้รับคำชมจากต่างประเทศ เพราะความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลของคนไทย เราเห็นแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนจัดงานนี้อย่างมีความสุข แล้วก็เรียนรู้ให้มากที่สุด แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากญี่ปุ่นที่จะมาอีกร้อยชีวิต ทั้งครูและนักเรียนใน ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เดือนนี้ ก็ขอให้เรียนรู้มากๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเขา แล้วก็ให้ได้ระดับสากล ดิฉันอยากจะเล่านิดหนึ่ง เมื่อวานนี้เล่าให้น้องฟังตอนกลางคืนแล้วว่าเด็ก